วันที่17กุมภาพันธ์2568สวดมนต์20บทครั้งที่46ข mm ้า hmm. พเจ้านะพักรลางสีสวรรณขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระประลิละมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอจารยบูชาแดบบแบบ่ตุลาการทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมนีสติและละเอียดมีสมาธิจดจอ่อในแอบคาราพย,ายัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนือ่องด้วยค่ะ คิดมีสดบทที่1งถึงบทที่11บทที่1ชุมนุเทวดาสมันตาจักรวาลสู้เพื่ขันชันตเทวาสัทธามังมุนิราชสัสสุนันตุสัมูกระังสักยกรมิจารุเปกิริสิขะรตุเตันติเขมานที่เปรตเทจข้าเมตวันะะเนกขวันตุมณีเตเต ภูมมาใยันตุเทวาชลคทะวิสเมยยกัสปันพะพนาภาติทันตาสันติเกยังมุนีวาระวจฉนังสาธุเมสุนันตุธรรมมาสนกรวยยัมทันตาธรรมมาสนกรวยยัมันตาธรรมาสนกรวยยัมพทันตาบทที่สองบูชาพระสรไพินาสการณนะพุทธังพยมา ติงนังสักเรนารามังคตุพุชยามะติงนังสักเรนาสัมตังคตุพุชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตน้าตยอะหังสัมมาสัมพุทโธข้พุทธังขวัญตังขุลาเทมิสวัสดโธขวัติโมธรรมนัลสังนิสุปัตตนโธขวัโตสัมสัมโูสังฆังนัมังนิบทที่สี่บทนมัสการพระพุทธเจ้า บทที่ส ok ี่บทธรรมสกานพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระพุทธโตระหัสโตสัมมาสัมพุตติสานนโมตัสสะพระพุทธโตระหัสโตสัมมาสัมพุตติสานนโมตัสสะพระพุทธโตระหัสโตสัมมาสัมพุตติสานบทที่ห้าบทสวดไายสานาคมพุทธังสะณังกัจชามิธรรมังสะณังกัจชามิสั่งกำจะณังกัจชากมีปติยังกิจที่ังสะณังกัจชากมีปติยังกิจธรรมังสะณั่งกระ ปิพุทธังสานังกัชามีตติยามปิธังมังสานังกัชามีตติยามปิสังฆังสานังกัชามีบทที่หกบทสวดสัจจะคุริยคตหาถ้าจึงเมสนังอัญญุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทานุถิเมสนังอัญญงธรรมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทานุถิเมสนังอัญญงสังคมเมสนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทาน

อีตอดีสิบระกัสูตรยานีท่าภูตานิสมัคตานิภุมานิวายานิว่าจดิกาสัพเพภูตาสุเมนาภวันตุอัโทภิสักการจ่สุนันตุภาสิตังตสมาหิภูตานิสามเมธะสัพเพเมตังกระโรหะโมิยาเป็นายยะ วายังรัตนังปนิตังหน,นโนสัตมังอาจฉีกตถาคตเจนะอทำปิพุชเชรัตนังปนิตังเทเจนะสัจเจนะสวัสดิ์โหณตุขยังยิราคังอากมักตังปณิตังยะทัสสะคาสาสยนุโม ขิโหตุเมสุขลาอัจฉริสตังสดศระสดจาริเอกานิสุขานิโหติเตทักินายาสุขตัดสัพพกาเอเตสุขินานิมหังพลานิดิธรรมติสังเขรัตนังมณีตาเอเตนะสัจเจนะสุทธิโหตุเยสุปายุตตามนัสสาอัพเทนะปิการิโโหตานาสาสานิ เจแปติปัตสะอมตังวิไคหะสัทธามุทานิพุติงพุชัมานาอิธรรมปิสังเทราชรมณีตัเวเตนะสัจเจนะสุวัะทิโมนตุณทินทิโลกทาวิงสิโตสิยาจตุพิวะเจทิปสัมปัตสัมโยหกัตถุปะมังจับปะริสังวะวิทามิโยอริย์สัจานิอะเวจะปัสสติอิธรรมปิสังเทราชรมณีตัเวเตนะสัจเจนะสุวัะทิโมนตุ เยอารียสัจจานิพภาังสิิระปัเยนะสุเปสิตานิกินจังติแตโหติสุมาตตาเตภวังอัมาริยติยังติสังเสริญนั้นเปนนสรจเจนะสวัชิภวตุสหาวัสสกสนะสัมกทายะตัสยสุธรรมาชิตาภวติสยายะที่ิวิจิตรฉิังจักี ละพัังนาปิยะัสสิอินจิจตกูปะหะตาเยหิจปปตจาริปภะมุตโตตัตจาริยานานาหิอะพพโทตาตุงรมติสังเขนเจริจมณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัชิภงตุอินจาปิโสตมมัง,งปาปก,การโรติปะตังกายเนะวาจาทุขาเจระสาวะอะพพโทโสตัสต,ติชะทายะอะพักตระ ขิจาปัสสะพุทตาอิทัมปิสันเทระตนังมณีตาเอเตนะสเจนะสวัจิโหตุพระนักปุมเพยาบุสุตาจเจกินทายนะมาเสสะมัสเมฆิมเหตัดูปะมังธัมมะวระคะตดสัยนิพพานะตามิปะระมังหิชายะอิทัมปิพุทเท้าตุนังมณีตายิเทนสสะเจนะสวัจิโหตุว่าโรันจุวระตวราหารุวะตโรหะมะวะระคเตสัยอิทัมปิ ชีหนตุนีนางุรานังพรวังนัทธะนัทิสัมพระวังวิราจิตายะติเกพระวสเมิงเตคีนภีชาอาวิลหิตันชานิพันธิทีรายะากับี่โกยัปิปังเีตัมณีตังอิเดน,นัสเจนะสุวัชีหนุยานิขปุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวัติเรตัเทวมสัตตุสัมันธ์มาสมารถโหนตุ Jani jika kultani semangkatan ini kemana jadi kultara kategorisasi manusia pun jadi tangan-tangan nama nama suatu. yani, jika kultani semangkatan jadi kultara kategorisasi manusia pun jadi tangan-tangan nama nama suatu. satu. pada 11 Agustus 1945, berita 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 ตัวว่าว่าจที่โยรุว่าจากตสมะตัวนั้นแต่เม่ตรายยสุจิติอิต้พวกปัจจุัตเนลัษณ์สริสมิจังวิทาแต่ใช้โนจักโรธรรมนกัเถียยุโนสุทังครังคิดถัดกบทที่สิถึงบทที่14